大家好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ เช่นเคย ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงบทที่ 6 นะคะ เรื่องของ我吃了两碗米饭我吃了两碗米饭ฉันกินข้าวไป2ถ้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราซื้อจะพานักเรียนมาเรียนรู้รูปประโยค ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสือเรียนเปิดไปที่หน้า 37 นะคะ นักเรียนจะพบกับรูปประโยคที่อยู่ในรูปรถไฟนะคะ ประโยคแรกเลย你吃晚饭了吗你吃晚饭了吗คุณทานอาหารเย็นหรือยัง สามารถตอบได้2อย่างก็คือ吃了吃了หรือ没吃没吃吃了แปลว่ากินแล้ว没吃没吃ยังไม่กินนะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนรูปประโยคนี้เป็นอาหารมื้อต่างๆอื่นได้นะคะหนี่ชื่อตามด้วยอาหาร3มื้อ มื้อไหนก็ได้ที่นักเรียนต้องการถาม ตามด้วยเลอมา เลอมาหนี่ชื่อ早饭了吗你吃早饭了吗你吃午饭了吗你吃午饭了吗หรือ你吃晚饭了吗你吃晚饭了吗นักเรียนสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ คุณกินอาหารมื้อไหนที่ต้องการจะสื่อสารนะคะ หรือยังเราสามารถเปลี่ยนเป็นมื้อต่างๆได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ การสร้างประโยคคำถามโดยการใช้คำว่าจี่ค่ะ吃了几碗米饭吃了几碗米饭กินข้าวไปกี่ถ้วย คำว่าจี่นะคะ ใช้ในการสร้างประโยคคำถามที่ต้องการถามเกี่ยวกับจำนวนค่ะ ถามอย่างไรตอบอย่างนั้น ถามจี่ก็ตอบจำนวนในส่วนนั้นค่ะ吃了两碗吃了两碗กินไป2ถ้วยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพานักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 กันค่ะ ให้นักเรียนเรียงคำศัพท์ให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง มา มา หนี หนี อู่ฟั่น อู่ฟั่น เล เล ชื่อ ชื่อ ถ้าต้องการเรียงให้เป็น คุณทานอาหารกลางวันหรือยัง จะเรียงได้ยังไงคะเด็กๆ你吃午饭了吗？你吃午饭了吗？คุณกินอาหารกลางวันหรือยัง ข้อที่2นะคะ มีคำว่าชื่อ ชื่อ什么什么吃的吃的早饭早饭你你ถ้าต้องการจะเรียงว่า คุณกินอาหารเช้าคืออะไร คุณกินอาหารเช้าคืออะไร จะเรียงได้ยังไงคะเด็กๆ你早饭吃的是什么？你早饭吃的是什么？เธอทานอาหารเช้าคืออะไร ข้อที่3 มีคำว่าชื่อ ชื่อ จี จี 热狗 热狗 了 了 你 你 个 个 ถ้าต้องการเรียงว่า คุณกินฮอทดอกกี่อัน จะต้องเรียงยังไงคะ 你吃了几个热狗？你吃了几个热狗？เธอกินฮอทดอกไปกี่ชิ้น หรือกี่อัน และข้อที่4 ข้อสุดท้ายของการเรียงประโยคค่ะ มีคำว่าหวอ หวอ เลอ เลอ อี อี 牛奶 牛奶 เปย เปย เฮอ เฮอ ถ้าต้องการเรียงว่า ฉันดื่มนมไป1แก้ว จะเรียงยังไงคะ 我喝了一杯牛奶。我喝了一杯牛奶。ฉันดื่มนมไปหนึ่งแก้ว ต่อมาเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันที่หน้า 37 นะคะ ให้นักเรียนฝึกแปลประโยคเป็นภาษาจีนค่ะ ประโยคที่ 1 นะคะ ฉันกินไข่ไก่ไปหนึ่งฟอง ฉันกินไข่ไก่ไปหนึ่งฟอง我吃了一个鸡蛋。我吃了一个鸡蛋。ข้อที่ 2 เขาดื่มน้ำไปสามแก้ว เขาดื่มน้ำไปสามแก้ว他喝了三杯水。他喝了三杯水。ข้อที่ 3 เธอกินข้าวเช้าหรือยัง เธอกินข้าวเช้าหรือยัง你吃早饭了吗？你吃早饭了吗？และข้อที่ 4 วันนี้เธอไม่ได้กินข้าวเช้า วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเช้า今天我没吃早饭。今天我没吃早饭。ให้นักเรียนนะคะ เลือกเขียนแปลประโยคลงไปในแบบฝึกหัด 2 ข้อนะคะ และในสัปดาห์นี้เราซึ่งมีภาระงานเพียงเท่านี้ค่ะ 再见บ๊ายบาย。